น,นี้มาตะลุยวอกกันนะคะวอกชื่อว่าคาเฟ่ที่คุณถูกใจเพราะว่าถูกไปคาเฟ่ไหนเราก็จะไปคาเฟ่นั้นกันนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดขึ้นขี้คายได้ไม่นานร้านที่เราไปทุกร้านก็คือปิด ดูแบบน่ารักแต่ว่าแบบไม่ได้มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแต่เอาสิเป็นมุมน้อยๆที่ได้รูปส,สวยๆนะแต่มันต้องมาในจงังหวะที่แสงได้ถ้าแสงพังแบบวันนี้ก็คืออย่างนี้เลยเออก็คือแบบอ่ะแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปชื่อร้าน <laughs> The Miss uh, Miss Cafe นะคะก็เอ,อเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านจะสวยและนล่ารักขนาดไหนเพราะว่าเลฟเฟ อันนี้เราจะไปแต่น้องเบนก็คือขับเลยไปเลยจ้าคือข,ขับแบบพี่เมย์ตรงใช่ไหมทุกคนเข้าใจคากระตรงไหมคะขอเล่าเรื่องนิดนิดหนึ่นนงระหว่างเป็นน้องเบนกำลังขับรถล้วขมเมานะแล้วคือทุกคนเข้าใจไหมคะว่าแบบคาว่าตรงมันก็คือเราต้องขับตรงไปบนถนนแต่ถ้าเราจะขึ้นสะพานลอยหรือแบบขึ้นขึ้น,นแบบทางด่วนเราก็จะบอกว่าเออพี่เมย์นี้จะขึ้นหรือจะตรงถูกปหแต่เบนน่ะถามไหมว่าอันนี้ตรงใช่ไหมพี่ใช่ตรงไปเลย เบนบอกว่าพี่เมย์ตรงเลยใช่ไหมเอันนี่ก็เข้าใจว่าตรงบนถนนใช่แล้วก็เราก็ยุ่งอยู่กับการหาร้านคาเฟ่ทุกคนเราก็แบบใช่ใช่ตรงไปเลยแล้วเบนก็ตรงแต่ตรงขึ้นสะพานตามเส้นแล้วก็จบจุดจบนะคะเรฟเลนทุกอย่าง right ก็คือพังหาไม่ ที่เตรียมมา,าไว้กับเล็บร้านนั้นก็คือเปลี่ยนทุนกอย่างจบเลย <c oughs> แล้วก็ตอนนี้เราก็ได้ร้านที่ใกล้เคียงกันเดินเทนบาร์นะคะเอ,อิรมิวบาร์ก็คือชื่อร้านเดิมเด e ะไมคคาเฟ่คิดว่านะเดี๋ยวเราไปดูกัน,นะะ A few moments later สวัสดีค่ะถึงแล้วนะคะตอนนี้ก็ยที่ร้านเรียบร้อยแล้วมีูชุดยังไงคะเดี <c oughs> ย่ยวเชิญมา้วะคะ่ะ <c oughs> อานนี้นะคะอันนี้เป็นร้านที่สอง อะไรยูสุกสักอย่างาคน <ไป S 1> แต่มันน่ากินมากแต่มาดูกันนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแล้วก็พาทุกคนชมบรรยากาศร้านก่อนแล้วกันเนาะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ,อะชอบไหมบรรยากาศร้านนี้เป็นไงบ้างรีวิวหน่อยชอบมากวันนี้เออเมเมอะไรนะ On Tour เมเมอ On t o ว r นะคะก็พาทุกคนมาเจอกับบรรยากาศคาเฟ่สองร้านนะคะร้านแรกชื่อว่าลูม m าเฟ e นะคะร้านที่สองชื่อว่ามิส มิสคาเฟ่ผิดทุกชื่อร้านค่ะน้องเบนเออก็ร้านนี้บรรยากาศน่ารักมากๆเลยก็ชอบมากๆนะคะเราก็จะจบคลิฟคาเฟ่เมยออนทัวร์ที่ร้านนี้เลยนะคะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายเบนปิดกล้องหน่อย